โอเคนะครับแนวที่สี่จะเป็นเจาะลึก Acetyl Coenzyme A formation ก็คือการสร้าง Acetyl Coenzyme A ใช่ไหมลูกนะครับขั้นตอนนี้คือไม่ต้องทำอะไรมากครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สั้นมาก แป๊บเดียวใช้เอนไซม์สามตัวต่อกันเป็น complex ขนาดใหญ่ นะครับเนาะเจาะลึก Acetyl Coenzyme A มันเจาะลึกแต่มันก็ออกแค่ผลิตภัณฑ์นะลูกโอเคนะนะครับผมน้องดูนะลูก Acetyl Coenzyme A เนี่ยนะครับสารตั้งต้นคือไพรูเวตจริงไหม ไพรูเวตเนาะ ไพรูเวตอย่างเงี้ย ไพรูเวตก็คือเป็นกรดที่มีสามคาร์บอนใช่ป่ะ สาม C แต่การแต่การเปลี่ยนอะไรลูก ไพรูเวตให้เป็น acetyl coenzyme A มันจะถูกสลัดคาร์บอนออกไป นะคาร์บอนที่ถูกสลัดออกไปอยู่ในรูปของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เราเรียกกระบวนการนี้ว่า decarboxylation decarboxylate de แปลว่าทิ้งฮะ carboxylation คือคาร์บอนทิ้งคาร์บอนออกไป ต่อไป ฟังผมว่านะเวลาเราดึงอิเล็กตรอนออกอิเล็กตรอนมันก็หลุดออกมาใช่ไหมลูก เออคนที่มารับคือใครลูก เอ็น เอ ดี ไง เอ็น เอ ดี บวกครับมารับอิเล็กตรอนปุ๊บกลายเป็น เอ็น เอ ดี แบบนี้ ถูกป่ะแล้วก็เดินทางต่อไปยัง อี ที ซี ทีนี้เรามีไพรูเวตกี่ตัวครับลูกเออเรามีไพรูเวตสองตัวดังนี้ขั้นตอนนี้ก็ต้องเกิดสองรอบถูกป่ะสร้างอะเซทิลได้สองตัว แค่นี้เอง ครูต้องการแค่นี้ ไพรูเวตสองตัวเออ จบ สองไพรูเวตกลายเป็นสองอะซิทิลโคเอนไซม์ A นะสองอะซิทิลโคเอนไซม์ A นะครับเราก็ต้องมีการเติมโคเอนไซม์ A ลงไปถูกป่ะ นะเติมโคเอนไซม์ A ลงไปเติมโคเอนไซม์ A ลงไป ก็จะเป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A จบ เร่งโดยปฏิกิริยาไพรูเวต นะครับ dehydrogenase complex นะครับเป็นเอนไซม์ที่เป็น complex ใหญ่ๆเลยเป็นเอนไซม์ใหญ่ๆเร่งปฏิกิริยานี้ นะครับจำนะครับมีอะไรบ้าง เอ็น เอ ดี กับคาร์บอนไอออกไซด์เกิดขึ้นมาสอง เอ็น เอ ดี สองคาร์บอนจำว่านะคะ จำว่านะคะ นะคะ ใช่ป่ะ N กับ C อย่างละสองนะนะคะ ถูกป่ะอ่ะข้อสามสิบหกครับลูกปริมาณสุทธิจากการสลายกลูโคสหนึ่งโมเลกุลจากขั้นตอนอะซิทิลโคเอนไซม์ A เป็นอย่างไรก็สอง เอ็น เอ ดี สองคาร์บอน เอ ที พี เกิดขึ้นไหมไม่เกิดนะครับตอบข้อสองครับ เพราะว่าเขาถามแค่อะไรเขาถามแค่ขั้นตอนนี้เท่านั้น ง่ายขนาดนี้เลยนะ นะครับ โอเคเปล่า นะแต่ครูเสริมนิดนึงนะฮะ คืองี้ เวลาหนึ่ง pyruvate ไว้มันถูกออกซิเดชันแล้วมันสร้างเป็น acetyl coenzyme A เนี่ยมันจะเกิด NAD ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ป่ะ เออนะฮะระวังให้ดีนะเราเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็น pyruvate oxidation ก็ได้เพราะว่ามันมีการจ่ายอิเล็กตรอนจาก pyruvate ไงมาให้ NAD รับ โอเคเปล่าอันนี้เกิดในไหนนะ matrix ใช่ป่ะ เกิดใน matrix เออกลัวลืมกลัวลืมต่อไปเราจะเอาอะซิทิลสองตัวเนี่ยนะครับไป Krebs cycle นะไปเผาผลาญคาร์บอนจนหมดในขั้นตอนต่อไปนะครับผมซึ่งถามละเอียดนะโอเคป่ะอ่ะไปต่อครับ